ค่ะนี่ก็จะเป็นของช.เชษชัย เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องลงให้แล้วเนาะประชันกันกับเลขเด่นประจำวันมีผู้ใดได้เข้าไปติดตามบ่น้อ ถ้ายังบ่ได้ติดตามเฮามายาวๆไปนำกัน จะมาสรุป7เซียนดังของผู้ใดแน่ แต่ว่า7เซียนดังนี่ตายเรียบเหลือแต่ช.เชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนรูปหล่อพ่อแม่พี่น้อง ลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะ ประชันกับเลขเด่นประจำวัน เอาไปไว้ฝันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดฝันดีบ่ ฝันเห็นผู้บ่าวน้อยบ่ มีไผฝันเห็นผู้บ่าวน้อยบ่นามคนช.เชษชัยนี่ บ่าวน้อยหน้ามนต์คนรูปหล่อนี่ ผู้ใดเป็นแม่เฒ่าเป็นจังใดฝันดีบ่เป็นตาได้ไปนำลูกเขยบ่มื้อแลง หรือสิให้ลูกสาวเป็นผู้ไปนำลูกเขยมื้อแลงเอาจัดไป จัดมาคันผู้ใดจะไปกับช.เชษชัยเตรียมตัวแคปหน้าจอช.เชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 5 กับ 7 2 ตัว 4 หาง 59 50 79 70 เบิ้ลก็จะเป็น 5577 3 ตัว 3 หาง 579 570 557 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นเอ้ย 2 ตัวเน้น 3 หางเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเน้น 3 หางเด้อเป็นหยังย่านบ่เข้าบ่น้อช.เชษชัยบ่แม่นดอกว่าซั่นมักขับพะนะเอ้าว่าไปพ่อแม่พี่น้องเน้นไป 3 หาง ตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นเน้น 7 ส่วนมาก แต่ 3 ตัว 3 หางจะมี 59 79 70 3 ตัวเม็ดเดียวหางเดียว 579 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของช.เชษชัยแล้วไปต่อเป็นของใคร ลืมให้เบิ่งประวัติเด้อล่ะพ่อแม่พี่น้อง มันดี30ของเพิ่นกับเขาอยู่เนาะประวัติเพิ่นเนาะอ่ะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่เอ้า ของเพิ่นกับเขาดีอยู่ตัวนี้นี่เดี๋ยวตัววิ่งตัวรูดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ผู้ใดจะไปกับช.เชษชัยแคปหน้าจอเนาะเอาเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง หนีพร้อมเพิ่นไว้ก่อน แล้วไปต่อเป็นของดารามาดามเป็นยังไง <laughs> มีผู้ใดจุกกับมาดามบ่จุกทั้งรัฐบาลไทยจุกทั้งเงินลาวพัฒนา จุกคักจุกแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาดามก็ได้จนเว้าผิดเว้าถูก FC ว่าคิดนำหยังน้อมาดามเอ้ยว่าซั่นว่าคือเว้าผิดเว้าถูกแท้น้อซั่นบ่ได้คิดนำผู้บ่าวดอกพ่อแม่พี่น้อง บ่มีผู้บ่าวว่าซั่นเด้สาวโสดก็สิเว้าหาแต่เรื่องผู้บ่าวแหน่จักหน่อยเนาะบ่ได้คิดนำผู้บ่าวดอกพ่อแม่พี่น้องคิดนำเลขบ่เข้านี่ล่ะเว้าผิดเว้าถูกทุ่มซะอย่างใหญ่เนาะ ลอตเตอรี่ซื้อไว้ตั้งว่า5ชุดเนาะบ่เข้าจักตัววันนี้แหมรัฐบาลไทยมาเป็นตาหน่ายแท้ซ้ำบ่หนำไปลาวอีกลาวยังหักหลังอีกแหมป๊าดเจ็บหนักเจ็บหลายเจ็บแฮงผู้ใดเจ็บก็มาดามมาไปนำกันมื้อนี้หาบ่เจ็บ ฟังดีๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง หาบ่เจ็บ คันเจ็บก็ต้องกราบขอโทษขออภัย แต่ว่าคิดว่าสิไปคือเก่านั่นล่ะ ไผสิไปหยับมาบัดนี้ไปนำกัน อย่าปล่อยกันถิ่มเด้ ของมาดามให้วันนี้เนาะ เบิ่งประวัติจักหน่อยแหน่ คุณดารามาดามของเจ้าเป็นจั่งใด ของเจ้าเข้านำหมู่จักเทื่อบ่ เดือนหนึ่งเข้าจักเทื่อ ห้วย วันที่ 30 ก็ไปแต่ทางพุ้นเด้อ ยโสธร เป็นจั่งใดน้อ แฟนคลับทางยโสธร มีบ่ มีบ่ ยโสธรแล้วก็อุบลว่าซั่น มื้อนี้มาไปบาดนี้ ไผสิไปกับมาดาม เตรียมตัวแคปหน้าจอ ดารามาดามให้วิ่งรูด 3 กับ 5 สองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมี 93 95 13 15 เบิ้ลก็จะเป็น 33 55 สามตัวสามหาง 9593 พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ 513 5 ไอ้ 335 สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 93 13 เป็นจั่งใด เป็นตาไปนำเพิ่นบ่ เป็นตาไปนำเพิ่นบ่ พ่อแม่พี่น้อง อ้าว ผู้ใดสิไปกับมาดามแคปหน้าจอ กราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์ดีๆ ให้กำลังใจเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ กราบขอบพระคุณหลายๆ อันแมวน้อยนำโชคดอก เพิ่นแคปหน้าจอมาให้เบิ่ง ว่ามีผู้กล่าวถึงดารามาดามอยู่ว่าซั่น ว่าคิดนำหยังน้อว่าซั่นว่า คิดนำอันนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เลขบ่เข้านี่ล่ะ คิดหาคน คิดหาสูตร ว่าหลักสิบหลักหน่วยสิเอาตัวใดมาใส่สิได้เข้าได้ปังเนาะ อ่ะ ต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้ากะบ่ผ่าน มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ผู้ใดสิตามของลับนางฟ้ามื้อนี้จับตามอง บ่แน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เผลอปุ๊บเข้าปั๊บเด้ ห้ามเผลอ ห้ามเลื่อนผ่าน บัดสิว่าบ่มีของผู้ใดเข้า บ่เบิ่งดอกมาดาม บ่แม่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้ล่ะสิแตกสามตัวสาม เจ็ดเซียนดังนี่ ของไผสิไปสิอยู่มาไปนำกัน เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 5 กับ 8 สองตัวสี่หาง 51 52 81 82 เบิ้ลก็จะเป็น 55 88 สามตัวสามหาง 581 582 558 สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 51 แล้วก็ 82 สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้อง 582 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาพ่อแม่พี่น้อง เลขมีที่มาก็ไม่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัย ของเพิ่นก็ถือว่าให้เบิ่งประวัติจักหน่อยบัดสิว่าคือบ่มีแต่ผู้บ่เข้า งวดว่างหันหลุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอะน่ะของตัววิ่งตัวรูด แล้วก็สำหรับ FC ที่โทรมา มาดามว่าซั่น อันเลขวิ่งเลขแล่นผู้ใดเข้าดีว่าซั่นว่า เลขวิ่งเลขแล่นของผู้ใดเข้าดีว่าซั่นเพิ่นถามมาเนาะ ก็จะมีของเลขมีที่มาแล้วก็ช่อเทศชัยเซียนหนุ่มพ่อแม่พี่น้อง ที่เดินดีอยู่เนาะที่เห็นกันมาแต่บางงวดว่างหันของช่อเชษชัยเป็นพระเอกเด้อค่ะเด้อ ของช่อเชษชัยเป็นพระเอกเข้าไปคนเดียว เลขวิ่งเลขแล่น บัดนี้คำลงท้ายเพิ่นว่ามาดามเจ้าคือเสียงคือเด็กน้อยแท้พะนะมาเว้าเป็นตาฮักแท้อยากเห็นหน้าติพอเห็นหน้าละหงายท้องทวนพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เสียงกับหน้าบ่คือกันเด้อค่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่าโฆษกเสียงดี <laughs> โฆษกเสียงดี คันเห็นหน้าแล้วว่าสิแล่นหนีจากกันบ่ไหวเด้อเอามายับมาเว้ากันใหม่เฮามาไปสัมมนาตัวเลขเอาทางคือเก่า ของเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้3กับ5 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี5 3 3 0 3 1 5 0 5 1เบิ้ลก็จะเป็น3 3 5 5 3ตัว3หาง350 351 335 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่31 51 3ตัวเน้น2หาง350 335 2 2 2หางเด้อพ่อแม่พี่น้องตัวเพิ่นเน้นเพิ่นจอเนาะอ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะ แล้วก็เลขเด่นประจำวันนะพ่อแม่พี่น้องหลุดยากอยู่7งวดเข้าไป6งวด แล้วก็เน้นหลักให้พร้อมหน่วยล่างเด้อพ่อแม่พี่น้อง หน่วยล่างค่ะน่าติดตามสำหรับสายวิ่งสายแลนเนาะ จับตามองเลขวิ่งเลขแลนไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ายังไม่หลุดนะคะถือว่ายัง ว่าบ่หลุดหลุดงวดบางหันละ7งวดหลุดไป1งวด ถือว่าโอเคอยู่สายวิ่งสายหลุดเลขเด่นประจำวันรอติดตามชมรอติดตามชมเลขเด่นประจำวัน ต่อไปเป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณกะบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ของซองสุวรรณบ่ย่างบ่ไปเนาะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันใหม่ไปใหม่ซองสุวรรณให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 2 กับ 4 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 28 20 48 40 เบิ้ลก็จะเป็น 22 44 3 ตัว 3 หาง 428 420 442 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 28 20 3 ตัวเน้น 2 หาง 428 420 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกจิกพารวยพ่อแม่พี่น้อง ของล็อกจิกพารวยกับบ่ผ่านมือนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 4 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 4 6 4 8 4 6 5 8 5 เบิ้ลก็จะเป็น 4 4 5 5 3 ตัว 3 หาง 4 5 6 4 8 5 4 5 5 2 ตัวเน้นไปที่ 5 6 6 5 6 5พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ 8 5 ไปกลับน้ำละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 4 8 5 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มนะคะ ของเซียนหนุ่มก็ไม่ผ่านพ่อแม่พี่น้อง อันที่จริงแล้วของเซียนหนุ่มเดินดีเด้ อันที่จริงแล้วแต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดกันแบบกระจุย ของเซียนหนุ่มวันที่ 30 ของเพิ่นก็เข้าไป 9559 เนาะ แล้วก็ตัววิ่งตัวรูดมาบนล่างมาบนล่าง แล้วก็เข้าไปที่งวดวันที่ 25ก็เข้าไป 7 5 5 7 7 มาบนล่างพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นถือว่าเดินดี ถือว่าเดินดีอ่ะคือมาดามเว้าให้ฟังแล้วเนาะอ้าวมื้อนี้ถ้าผู้ใดจะตามของเซียนหนุ่มว่าสิเป็นจังใดเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 3 กับ 4 2 ตัว 4 หาง 32 37 42 47 เบิ้ลจะเป็น 33 44 ว่างหันคือบ่ให้มาแน่ 44 เซียนหนุ่มเนาะเพิ่นเอามากันไว้แล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าสูตรมันมาได้จังซี่เนาะ3 ตัว 3 หาง 4 3 2 4 4 4 3 7 4 3 3 2 ตัวเน้น 2 หางเน้นไปที่ 3 2 3 7 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 4 3 7 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของเลขเด่นประจำวันพ่อแม่พี่น้อง 7 งวดเพิ่งจะหลุดงวดนี้ล่ะ เข้ามา 7 งวด มาหลุดกระจุยแต่ว่าแฟนคลับยังต้องการ ลงคลิปให้แล้วประชันกับเซียนกับช่อเชษชัยเนาะ ลงประชันกันให้กับชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อลงไปให้แล้วพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นของเลขเด่นประจำวันนี่ถือว่าเดินดี1งวด2งวดเน้นหลักหน่วยลางได้พ่อแม่พี่น้อง2งวด3งวด4งวดกอดข้อกันมากก็มี สำหรับ FC แฟนคลับเพิ่นรู้กันดีเลขเด่นประจำวันเพิ่นรู้กันดีเพิ่นถึงได้ขอมาเนาะ4งวดหรือ5งวดแล้วเนาะ6งวด7งวด5งวด6งวด7งวด อ่ะมื้อนี้มาเบิ่งกันใหม่ ว่าเลขเด่นประจำวันสิเข้าวินบ่มื้อนี้ สิเข้าวินบ่มื้อนี้ เป็นจังใดว่าสิเป็นตะไปบ่พ่อแม่พี่น้อง เลขเด่นประจำวันวันนี้ ให้มารูดลาวพัฒนาเน้นหลักหน่วย เน้นหลักหน่วยล่างกันบนพ่อแม่พี่น้อง3ตัวนี้ต้องมาให้เห็น1ตัวถึง2ตัวก็จะมี3มี4มี5คือบ่พ่อแม่พี่น้องคือบ่เห็นประวัติไปแล้วเนาะ คือบ่อ่ะคันคือก็แคปหน้าจอ ไปต่อ ไปต่อเบิ่งรั่วๆไปเลยเด้ ไปต่อเป็นเลขเด่น ประจำวัน หลักสิบและหลักหน่วย เบิ่งประวัติจักหน่อยบัดนี้ผู้เข้ามาใหม่เนาะ หลักสิบและหลักหน่วยหลักหน่วยเดินค่ะ อันนี้ก็หลักหน่วยและหลักสิบเดินค่ะ เข้ากันเลยเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง จับคู่เข้าไปเลยเนาะ หลักสิบหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบหลักหน่วย แล้วก็ หลักหน่วยหลักหน่วย เข้าไปเข้าดีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอามื้อนี้มาติดตามชม ผู้ใดสิตามเลขเด่นประจำวันสำหรับ FC ใหม่เพิ่งเข้ามาอย่าฟ้าวเลื่อนผ่าน อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านเบิ่งทุกช็อตที่มาดามลงให้เนาะจะได้บ่ต้องถามกันพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวันหลักสิบ หลักหน่วย หลักสิบก็จะมี9มี2มี5หลักหน่วย จะมี3มี4มี5เน้นหน่วยล่างพร้อมแม่พ่อแม่พี่น้องแต่กันบนไว้อ่ะบ่ต้องกลับ93 94 95งามอยู่ได้95ก็ได้เนาะ93ก็งามของดาราดารามาดามมีอยู่ได้93ไปนำเนเด้อไปนำเนเด้อ เลขเด่นประจำวัน แล้วก็23 24 25 53 54 55เป็นเบิ้ลนำพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขเด่นประจำวันคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาวกันสู่คู่สู่คน สองทุ่มครึ่งคืนนี้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ